สบายดีสบายดีพี่น้องโอ้ยห่างหายกันไปดน มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวเด้พี่น้องห่อข้าวหยังนี่ห่อข้าวน้อย
ง่าย
ห่อข้าวพี่น้องห่อข้าวต้มข้าวนมฮีตคองประเพณียายอ้วนก็เข้ามาห่อข้าวบ่ได้ไปเลี้ยงควาย ยายอ้วนได้หยังมาแบ่งกับยายนวล
สบายดีพี่น้องได้ซีนมาแบ่งกับยายนวล
อืมสบายดี
ห่อข้าวพี่น้อง
หากะมาแต่หน้าเบิ่งแม่มาลุงตุงนั่ง
<coughs> ห่อข้าวหยังแม่อันนี้เนาะ ได้หยังแหน่ใส่ห่อข้าว
ยังขอยังบ่ทันได้ครบเครื่อง
เป็นบุญประเพณีพี่น้องห่อข้าวหยังแม่ข้าวสากหรือข้าวประดับดิน
ไปหา
ขอบคุณครับยิง
ข้าวประดับดินพี่น้องห่อข้าวประดับดิน
ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้า
เด้อพี่น้องเด้อยายอ้วนเพิ่นไป สั่งซี้นมา
มาเฮ็ดบุญนี่แหละพี่น้องมาปั่นกันกับยายนวล
แล้วก็ ห่อข้าวห่อน้ำมาแบ่งกับยายนวล
เอามาอีกเด้อกระซ้ำนะ
ซื้อซี้นเท่าใดแม่
ห้าร้อย
ยายอ้วนซื้อซี้นห้าร้อยห่อข้าว มื้อใดยายมื้ออื่น
กลางคืน
กลางคืนมื้อนี้
ตีสาม ตีกองตุ่มตึงตุ่มมุยแล้วก็ยายเล่นใต้ธูปใต้เทียน คัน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 เลือดคันเดือนหนาน้ำยายข้าวสากยายกลางเว้นยายกลางคืน
บรรยากาศกับฝนตกรินพี่น้อง ฮีตคองประเพณีตั้งแต่ ปู่ย่าตายาย
กับพูดกับท่าน
ห่อข้าวสากห่อข้าวประดับดิน อืม ดึงอิหยังออกมามาลุงตุงนัง โอ้ยายไปหมุนเอาหยังในไสเด้เนาะหัวเพิ่น มีแต่ขี้เหงื่อเต็มเบิดพู้
ปั้นซีนก่อนเป็นปั้นก่อน เอาผ้าอะไรบอก
อืมข้าเอาใหายเกมเอาใหาย
อืมอันนี้ก็กำลังห่อพี่น้อง
ยายอ้วนนี่ฮะกะมาแต่หน้า
โอ้ยกระเบื้องมันก็ใส่สีขาวคักแท้เนาะ
คือข้าวคือขานปัด
โอ้พี่น้อง กำลังห่อข้าว เฮ็ดข้าวต้มขนม
ในใช้มีดนะ
ก็ไปอ่ะ
บ่เห็นนะ
บุญห่อข้าวประเพณีพี่น้อง อันนี้ห่อข้าวน้อยบ่แม่ เทื่อหน้าห่อข้าวใหญ่
เอียงผัดอีจ้ะ
ออกมาว่ะ
ห่อสองรอบพี่น้องเอ้ย ห่อข้าว
ไม่มีไปหาหา
ป้าเมาอยู่เรือนอยู่บ่เนาะ
เด้อผักบัวละพานะ
พอก็ไม่โต
โอ้มื้อนี้ปกได้อาหารดีแล้วเบิ่งคัก
ไปแบ่ง อ่ะ
แต่งให้เด้อมากี่กอกยาน่ะสิปั้นสินี่ บ่ถ้าได้กินหอดข้าว
โอ้ยเขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็ ช่วยแหละ
อืม
เพื่อผู้เดียวเพื่อสิห่อข้าวต้มเพื่อสิห่อขนมเบิ่งในขนมก็สิบูดเลยนะ
ฝนก็ตกริน
นั่งแกแกง อันนั้นแก้มผู้
อยู่นะ
ยังเขาเอาใส่ขบเครื่อง
เป็นอีก มีกระปากวากปากบิดโอ้
ปกเอาไปพันหยังปกมีดนะ แบ่งซีนปันกันพี่น้องกับยาย นวล ฝนก็ตกรินพี่น้องเอ้ย ฮอดยามมันแหละ พากันแบ่งซีนกัน <coughs>
อืม
เข่าอยู่บ่ อู้ตอนนี้บ่ไหวแขวว่า <laughs> ช่อยกับบ่เข่า
ปันซีน โอ้ยมีดเพิ่นก็ได้
มีดไม่ใหญ่นวลเนาะธรรมดาแหละมีดผู้มีลูกมีผัว เขาก็เข่า
ลูกก็มีหั้นแหละลูก บ่มีแต่ผัว
มีแต่ลูกบ่มีผัว ธรรมดา
เด้อพี่น้องเด้อ แบ่งซีนกันเพิ่น ขาเนื้อเด้พี่น้องมื้อห่อข้าวนี่ คนก็แห่ไปซื้อแซวแซวแล้ว อืม ได้หยังแหน่โอ้ได้ครบสุดพี่น้องเอ้ย เนื้องัวบ้านเฮา ไผบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ ใบตองหมากอึ หมากกีบกอกยาพลูพี่น้อง อิหยังอันนี้ขนม แป้งพี่น้องแป้งบอกง่ายๆเนาะ แป้งที่ไปเฮ็ดขนม
ลุง
ห่อข้าวห่อน่ะ
หนึ่งจนหนุ่มสรุปเทศมาสวดกระตา
อืมคือหลายแท้เนาะ พันหนึ่งอยู่ใส่รถเข็นมายายอ้วนเนาะพี่น้องซื้อซี้น
อยู่ใส่รถเข็นได้นี่ปันปันสองต่อพันหนึ่งมาปันกันผู้หาร้อย
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันพี่น้องห่อข้าวห่อน้ำ ห่อข้าวสากไปให้ วิญญาณ
ของพ่อของแม่
ของพ่อของแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาพี่น้อง
เป็นฮีตของประเพณีบ้านเฮา
ฮีตของประเพณีถ้าลูกหลานบ่ห่อให้ ก็บ่ได้กินพี่น้องเพิ่นน่ะ ได้เลียใบตองเนาะวิญญาณก็ได้พี่น้อง
สีมันก็งามอยู่เด้
ห่อข้าวไปให้พ่อให้แม่ ทำบุญทำทาน แม่ปกแบ่งนะแม่ปก อืมถ้าจับเอาซะแหละปก เลือกเอาโลดตัวใดพูดใหญ่ๆเลือกเอาเด้อ
จับเอาโลด
<laughs>
งัวสองโตนี่แปดพันคนแปดคนพูดละพัน
อื ม พูดละพันแล้วก็เอามาแบ่งกันอีก
โตโตหนึ่งนะห้าพัน โตหนึ่งนะสามพันคนแปดคน
อืม
ก็แปดผู้
แบบพูดพี่น้องเอ้ย แบ่งกันถือว่าได้หลายเติบได้ผู้ละหลายเติบพี่น้องถือว่าคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ บางเจ้าก็เฮ็ดน้อยบางเจ้าก็เฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ย
สองร้อยห้าสิบก็จำผู้ห้าร้อยเต้นนะ
เออสองร้อยห้าสิบส่ำผู้ห้าร้อยโอ้
หัวมานี่ห้าร้อยนี่ห้าร้อยสัมพูดละพันพันบาทนะสามสองพัน
คุ้มเลยพี่น้อง คุ้ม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 
นุ่งใส่รถเข็น
โอ้เป็นตาซื้ออีหลีคันแนวนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าได้หลายเนาะพันบาทส่ำสองพันพู้นพี่น้องนี่
เพราะว่างัวงัวสองโตมัน
คือ พูดพูดละสองร้อยบ่แม่นี่นะ ป๊าดพี่น้องได้บักหลายเด้พี่น้องเนื้อนี่นะพูดละสองร้อย ถือว่าคุ้มเนาะพี่น้องเนาะซื้อเนื้อ ช่วงนี้ก็ เนื้อมันสิถูกพี่น้องบ้านบ่าวแพง
มึงนะป้าทงยางมาแบ่งพี่อ่ะ
อืม
นี่พี่อ่ะนี่ พี่อ่ะก็ได้ละหลาย
อืมเบี้ยก็ได้หลาย อืม ยายอ้วนก็สิแบ่งเอา เมื่อเพิ่นก็สิห่อข้าวห่อน้ำ อืม ไอ้กี้
ถอกเอาแบ่ง
แบ่งซี้นแบ่งซี้น
เอาจากเอาจากร้อย เอาจากพัน
อืม
พี่
อ๋อเอาห้าร้อย
อืม อันนี้
เมื่อวานก็กินชิ้นหมูแล้วมื้อนี้ยังกินชิ้นงัวอีกวะ
กินหั้นแหละ
กินคู่มือกันแหล้ว พวกกิน
<laughs> งามพี่น้อง ยายอ้วนแบ่งซี้นปกแบ่งแบ่งเพี้ยพี่น้อง
เดี๋ยวพอละลายแล้วก็ต้มถึงมากินน้ำเด้อ
อ่าพี่น้องมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่พี่น้องบ่ได้คอยลงคลิปดอกพี่น้องลงแล้วบ่มีคนเบิ่งแหละบ่อยากลงพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีสบายดี